สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผม
ขอไปจริงๆไอบ่อยเหลือเกิน <coughs> พอพูด แล้วมันคันคอนะครับ <coughs> มาเริ่มกันตอนหน้าที่ 8 นะครับผมนะหนังสือ Upbeat 5 นะครับสำหรับม.5 นะครับ Grammar นะครับผมเป็นหลักไวยากรณ์ นั่นคือ Lady and Gentlemen นะครับ ผู้ชายคนนี้พูดขึ้นมาว่า สวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย This special potion come from the Amazon. It makes you look younger and live longer. สิ่งนี้นะครับเป็นยาวิเศษนะครับ ซึ่ง <coughs> ขอไปจริงๆกำลังจะทำเสียงรอหน่อยไอไม่หยุดสักที สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายนี่คือยาวิเศษนะครับที่มาจากแม่น้ำอเมซอน มันทำให้คุณเมื่อกินเข้าไปแล้วนะครับทำให้คุณดูหนุ่มนะครับ และก็มีอายุยืนยาวหมื่นปี หมื่นปีนี่คุณครูใส่เข้าไปนะครับนะ คนฟังก็เลยว่า really wow จริงหรือจริงหรือว้าวอะไรวิเศษขนาดนั้น แล้วก็มาภาพที่สองนะครับ น่าจะภาพนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองแปลภาพนี้ก่อน Look at me ดูที่ตัวฉันเองเลย I am standing here today a handsome young man ฉันนะครับนะมายืนอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้วันนี้นะครับ ฉันเป็นหนุ่มหล่อเห็นไหมครับเนี่ยต้องหล่อจริงๆนะครับนะไม่ใช่หน้าตาขี้เหร่แล้วขึ้นไปพูดว่า I am a handsome young man นะครับ But I am really over 200 years old อันนี้ก็เวอร์ไปนะครับนะ แล้วฉันก็อายุ 200 กว่าปีแล้วนะครับ เราก็แปลตามหนังสือนะครับนะอย่าไปจริงจัง เขายกตัวอย่างให้เห็นนะครับนะว่ายานี่มันวิเศษนะครับ อยู่ได้ถึง 200 ปี ครับถ้าอยู่ได้ 20 ปีมันยังไม่วิเศษเท่าไหร่ His secret is simple. He drinks a bottle of this potion every day. ผู้หญิงคนนี้ก็สนับสนุนเลยนะครับนะ ที่เขาได้หล่อได้หนุ่มนะครับ ที่อายุมาถึง 200 ปีเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับความลับก็คือว่านะครับง่ายๆเลยนะครับ เขาแค่ดื่มยาวิเศษนี้เข้าไปแค่หนึ่งขวดเท่านั้นนะครับ ทุกวันเอาขวดละวันละขวดโทษทีครับแปลว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ดื่มขวดเดียวอยู่ได้200 ปี คือดื่มวันละขวดนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับนะว่าดื่มมากี่ปีแล้ว ไปต่อครับผม คนฟังนะครับนะมีก็ คนแก่คนหนึ่งนะครับ พอได้ฟังดังนั้นก็เลยคิดในใจนะ That sound good นั่นก็คือโอ้ความโฆษณานั้นดูดีเหลือเกินนะครับนะ ชักสนใจแล้วตอนนี้อายุ90 แล้วอยากจะอยู่สัก 200 ปี ดังนั้นก็เลยว่า I'm getting married next month โอ้ อันนี้หักมุกก็ไปใหญ่เลย เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะแต่งงานแล้ว น่าคิดนะครับนะ หน้าตาอย่างนี้เดือนหน้าผมจะแต่งงานแล้ว นึกว่าเดือนหน้าผมจะโดนเผาแล้ว I want to look much younger on my wedding day แปลว่าอะไรครับนักเรียนลูกๆ แปลว่าผมต้องการที่จะให้ดูหนุ่มหน่อยนะครับนะในวันที่แต่งงานนะครับรถหน้าตาผมนี่มันเหมือนกับ 90 แล้วในวันแต่งงานเอาให้หน้าตาเหมือนสัก 30 ก็พอ ประมาณนั้นคิดในใจ <coughs> ก็เลยไปถามชายหนุ่มคนนี้นะบอกว่า how much does it cost เจ้าหนุ่มแล้วยานั้นมันขวดแล้วเท่าไหร่ล่ะ เจ้าหนุ่มก็บอกราคาทันทีเลยนะครับนะ 1 pound a bottle ขอไปจริงๆครับ 100 pound แหมไม่ใช่ 1 pound คุณครูก็แปลผิดนะครับ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ปอนด์นะครับนะขวดละ100ปอนด์นะครับ100ปอนด์นี่ถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่ปอนด์หนึ่งประมาณ70กว่าบาทนะครับนะ7,000กว่าบาทนะครับ7,000หรือ70,000หน่วยสิบ <coughs> ร้อยพัน7,000กว่าบาทนะครับ That's expensive นะครับ ชายชราคนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้มันค่อนข้างแพงนะ แต่ถ้า นึกในใจถ้ากินเข้าไปแล้ววันแต่งงานจากอายุ70เหลือ30นี่ก็น่าสนอยู่นะขวดละ7,000นะครับ แต่ รายละเอียดนะสินะกินวันละขวดแล้วไม่รู้กินกี่วันถึงจะอายุลดลงเหลือ30ถ้ากิน3เดือนแล้วเสร็จเลยไม่มีตังค์ซื้อ อ่ะอย่าเอานอกเรื่องไปในเรื่องกันต่อ <coughs> ชายคนนี้ชายแก่คนนี้ก็เลยว่า is he really 200 years old or is he kidding us? คราวนี้ก็เลยแซวขึ้นมาเลยนะครับ บอกว่า ไอ้ที่พูดว่าอยู่ได้ถึง100ถึง200ปีนั่นน่ะเป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่พูดล้อเล่นนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น ผู้หญิงคนนี้นะครับ น่าจะเป็นเลขาหรือเป็นเสมียนหรือเป็นอะไรสักอย่างมาด้วยกันนะครับนะก็เลยบอกว่า I honestly don't know. I have only been with him for 150 years. ส่วนมากการ์ตูนฝรั่งนี้จะหักมุมนะครับนะประโยคสุดท้าย แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าด้วยความสัตย์ซื่อนะครับนะ ดิฉันไม่โกหกหรอกนะคะ แต่ดิฉันไม่รู้จริงๆนะ ว่าที่เขาโฆษณาไปนะครับว่ากินเข้าไปแล้วจะอยู่ได้ถึง 200 ปีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะคะ ฉันอยู่กับเขามาแล้วถึง 150 ปี ตลกแล้วอย่างครับนักเรียน หรือเห็นอะไรบ้างครับจากโฆษณานี้ นี่คือคำคมของฝรั่งเขานะคมนะครับนะเขาถามว่ากินกันไปแล้วอยู่ได้ถึง 200 ปีหรือเปล่า บอกด้วยความสัตย์ซื่อจริงนะครับ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าอยู่ถึง 200 ปีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยฉันอยู่กับเขามา 150 ปีแล้วนะ โอเคครับผมไปต่อเรื่องอื่นเลยนะครับ ก็คือ present simple present continuous และก็ present perfect นี่คือยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อ นี่คือชื่อของ tense นะครับนะ present simple โครงสร้างคืออะไรครับ คือประธานบวกกริยาช่องหนึ่ง present continuous คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing และ present perfect คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง3ครูนันจำโครงสร้างนี้ได้มาตั้งแต่ครูนันเรียนม.4 นะครับนะ ถ้านับย้อนไปก็ 40 กว่าปีแล้วครับจำแล้วมันจำขึ้นใจจริงๆนะลูกนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยคนอื่นไม่รู้นะครูนันจำและจำขึ้นใจเลยนำจึงเอามาหากินได้ถึงทุกวันนี้นะครับ Reading and listening นะครับ การอ่านและก็การฟัง ข้อที่หนึ่งก็บอก look at the cartoon ให้ดูภาพการ์ตูนนะครับ What is the man selling? อ๋อเมื่อกี้เราแปลไปแล้วนี่นะ ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาขายอะไร What is special about it? และสิ่งที่เขาขายนั้นมันมีอะไรพิเศษ Listen and read to find out ให้ฟังให้อ่านและก็หาคำตอบ ดังนั้นคำตอบก็คือว่า the man is selling a potion นะครับ ผู้ชายคนนั้นขายยาวิเศษนะครับนะ It is special มันพิเศษมากๆ because ก็เพราะว่า it makes you look younger and live longer เพราะมันทำให้คุณดูหนุ่มและก็อยู่มีชีวิตอยู่ได้ยาวนาน ตอบสั้นๆ และมีความหมาย ต่อไปข้อ B ครับก็บอกว่า look at the verb forms in bold in the cartoon for example ให้ดูคำกริยานะครับที่เป็นตัวทึบนะครับในการ์ตูนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้หาตัวอย่างประกอบ นั่นก็คือ a permanent state permanent state แปลว่าสิ่งนั้นเป็นอยู่แล้วนะครับ เช่น พระอาทิตย์เกิดขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตก หรือคนคนนั้นทำงานอะไรนะครับทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังทำอยู่อันนั้นเรียกว่า permanent state นะครับ An action happening at the around the time of speaking หมายถึงการกระทำนะครับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในขณะที่กำลังพูด เช่นกำลังขายยาอยู่ก็คือเขากำลังขายยาอยู่นะครับ He is selling นะครับเขากำลังขาย a potion นะครับเขากำลังขายยาอยู่ นั่นคือเหตุการณ์ที่กระทำนั้นเกิดขึ้นในขณะที่กำลังพูด A habit or routine นะครับ เป็นพฤติกรรม เป็นนิสัยหรือเป็นงานประจำ เช่นตื่นนอน6โมงเช้าทุกวัน เสร็จแล้วอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวไปโรงเรียน อันนี้ก็เรียก habit routine หรือเป็น a fixed future arrangement ก็แปลว่าเหตุการณ์ที่คาดการไว้ในล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าพรุ่งนี้หรือเย็นนี้หรือคืนนี้จะทำอะไรและต้องทำให้ได้ An action which started in the past and continues to the present เหตุการณ์ที่กระทำนะครับ เริ่มทำตั้งแต่ในอดีต เช่นเริ่มทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และยังทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับจนกระทั่งถึงเช้านี้ยังไม่เลิกเลย เอออันนี้มันใกล้ๆกับคุณยายข้างบ้านหรือเปล่า เอาเป็นว่านะครับคุณครูเฉลยให้เลยนะครับ permanent state นะครับเป็น present simple An action happening at or around the time of speaking เป็น present continuous Habit or routine เป็น present simple Fixed future arrangements นะครับ รูปประโยคเป็น present continuous แต่เวลาแปลให้แปลเป็น future simple ก็คือให้แปลว่าจะ An action which started in the past and continue to the present นะครับ เป็น present continuous present perfect continuous นะครับ นักเรียนถ้าฟังไม่ทัน หยุดคลิปแล้วฟังย้อนหลังได้นะครับนะ คุณครูพยายามตั้งใจไม่ให้พูดผิดนะครับ ไม่ผิดแน่นอนครับ โอเคครับ What tense is used in each case? ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่า tense ไหนใช้ในกรณีไหนบ้างอ่ะเมื่อกี้เฉลยไปแล้วก็มาดูตัวหนังสืออีกทีหนึ่งแปลกันให้สดๆนะครับเผื่อลูกๆบางคนที่แปลไม่ออก นั่นก็คือ permanent state นะครับ สิ่งที่เป็นอยู่อย่างนั้นอย่างแน่นอนก็เหมือนที่คุณครูบอก ถ้าทำงานอาชีพอะไรนะครับ เป็นคุณครูเป็นนักเรียน เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดให้ใช้เป็น present simple นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตก เป็นเหตุการณ์อย่างนั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นให้ใช้ present simple เท่านั้น เช่นนะครับ เช่นคำศัพท์คำว่า come from เช่นคำว่า it makes นะครับ it make you มันทำให้คุณ does it cost นะครับ คือถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับนะ นี่ถือว่าเป็น present simple นี่คือคำศัพท์ในตัวอย่างนะครับนะครูก็นะครับก๊อปมาจากคู่มือนะครับนะก็เลยนำมาอธิบายนักเรียนฟัง แต่ว่าไม่ได้เป็นประโยคเต็มๆนะครับนะถ้าประโยคเต็มๆก็เช่น I comes from Thailand อย่างนี้นะครับนะฉันมาจากประเทศไทยเป็นต้น comes เติม s เอา I come ไม่ได้นะครับนะถ้าเติม s นี่ต้อง he she it นะครับ he she it comes from Thailand ประมาณนั้นนะครับ An action happening at or around the time of speaking นะครับ เป็น present continuous นะครับ เช่น I am standing นะครับ ฉันกำลังยืนอยู่นะครับ Is she kidding นะครับ เป็นประโยคคำถามนะ Is he kidding เขาพูดเล่นหรือเปล่านะครับนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ แต่ว่าเขาเขียนยกตัวอย่างมานะครับ ก็ไม่ได้เน้นเรื่องเครื่องหมายนะครับ ต่อไป habit or routine เป็นนิสัยนะครับ หรือเป็นงานประจำที่ต้องทำนะครับ ก็ใช้เป็น present simple นะครับ เช่น he drinks a bottle นะครับ เขา a bottle เขาดื่มอะไรหนึ่งขวดนะครับนะก็ว่าต่อไปแหมเขาเขียนยังไม่จบเลยนะครับนะ He drinks a bottle of water อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปเป็น a fixed future arrangement นะครับ ก็คือเป็น present continuous นะครับ แต่เวลาแปลให้แปลว่าจะนะครับนะเนี่ยตอบว่า present continuous แต่เวลาแปลแปลว่าจะนะครับนะ อย่าแปลว่ากำลัง เพราะปกติ present continuous นะครับ ให้แปลว่ากำลังนำหน้าคำกริยานั้นๆนะครับ เช่น I am getting married นะครับ แปลว่าฉันจะแต่งงานนะครับนะ อย่าไปแปลว่าฉันแต่งงานแล้วนะครับนะ ฉันจะแต่งงาน ต่อไปครับ an action which started in the past and continues into the present นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่เริ่มต้นในอดีต และก็ตอนนี้กำลังกระทำอยู่นะครับ เขาเรียกเป็น present perfect con นะครับนะไม่ใช่ present perfect เฉยๆขอแก้ไขนะครับ present perfect con นะครับ ครับ present perfect con นะครับลูก ไม่ใช่ present perfect เฉยๆ ถ้า present perfect นี่คือกระทำในปัจจุบันนะครับ <coughs> แล้วก็ตอนนี้ก็กระทำอยู่ แต่ว่าอันนี้คือกำลังกระทำอยู่เนี่ยนะครับ An action which started in the past and continue into the present. I have only been with him. อ๋อโอเค ถูกต้องครับตรงนี้ present perfect เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่ากำลังกระทำอยู่ต่อเนื่องโทษทีนะครับ ใช่นะครับนะ เพราะตัวอย่างคือ I have only been with him นะครับ เป็น present perfect นะครับ แต่ถ้า I have only been I have had being เดี๋ยวนะ I have been being เราต้องไม่ใช่ being I have been being นะ I have been being with him นะครับ ฉันกำลังอยู่กับเขานะครับ อย่างนั้นได้ถือว่าเป็น present perfect con นะครับ แต่ในเรื่องเขาให้เขียน present perfect con นะครับ รู้สึกว่า present perfect present con อ๋อ present perfect เฉยๆตัวทีครับนะ present perfect เฉยๆ เมื่อกี้คุณครูบอกผิดแล้วถ้างั้นนะครับนะ present perfect ก็คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง 3 นะครับเอ๊ะคุณครูดูอย่างไรเป็น present perfect con นะครับ ให้ทำ present simple present con แล้วก็ present perfect นะครับ ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดคุณครูอธิบายเป็น present perfect con นะครับ ก็คือนะครับประธานบวก has have บวก verb ช่อง 3 นะครับ ไม่มีประธานบวก has have บวก been บวก verb ช่อง 3 บวก verb ing นะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค จบ ต่อไปนะครับให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดเช่นเคยนะครับนะ นั่นก็คือ fill in ก็คือให้นำคำเหล่านี้ลงไปเติมไปในช่องว่างนะครับ คือคำว่า do นะครับหนึ่งคำว่า do สองคำว่า go สามคำว่า have นะครับสามตัวเท่านั้น Then use the question word แล้วก็ให้ใช้คำ question word ก็คือ WH question นะครับ กับ question word ความหมายเดียวกัน to find out about your partner daily routine นะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะครับของเพื่อนของนักเรียน and free time activity และก็กิจกรรมที่ทำในยามว่าง ข้อที่หนึ่งครับ home นะครับ breakfast have ตัวทีแหมอ่านยังไงเป็น home have breakfast นะครับ have lunch have dinner นะครับ ก็คือรับประทานอาหารเช้าอาหารเที่ยงและอาหารเย็นให้ตอบว่า have นะครับ ข้อที่สองนะครับ for a meal นะครับสำหรับมื้ออาหาร มื้ออาหารตรงนี้มีคำว่า out นะครับ ก็ให้ตอบคำว่า go นะครับนะ go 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 out for a meal แปลว่าออกไปรับประทานอาหารข้างนอกนะครับนะให้ตอบ go นะครับ หลังเลข2นะครับนะสไตล์การเฉลยของครูอภินันท์หรือการสอนของครูอภินันท์นะครับ จะสอนให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ แต่จะเขียนทิปให้นะครับนะ go หลังเลข2 go หลังเลข3นะครับ ให้ตอบ do นะครับ do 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 the washing up นะครับ ก็คือเช็ดถูล้างต่างๆนะครับนะ ให้ใช้ do ครับ do นะครับ do the washing up ข้อที่4นะครับผมไปเดินเล่นนะครับ ใช้ go ครับ go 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 for a walk ไปเดินเล่นนะครับ ข้อที่5นะครับ เข้านอนนะครับ go นะครับ อันนี้เราชินเลยนะครับนะ go to bed เข้านอน ส่วนข้อที่ 6 นะครับ ไปช้อปปิ้งก็ใช้ go เหมือนกันครับ go shopping นะครับคุณครูไปเร็วเลยนะครับ และก็ข้อที่8ที่ 7 ก็เช่นกันนะครับ ตามหลังด้วย out ก็คือ go out with friend ก็คือออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆ พอข้อที่ 8 นะครับผม shopping ตรงนี้นะครับนะ เป็น do แล้วนะครับ ถ้ามี the อยู่ด้วยต้อง do นะครับ ตรงนี้ข้อ 8 do do the shopping แปลว่าไปซื้อสินค้านั่นเองนะครับ พอข้อที่ 9 นะครับทำการบ้านอันนี้เราก็ชินนะครับ ใช้คำว่า do นะครับ do homework พอข้อที่ 10 นะครับผมทำงานบ้านนะครับ housework นะครับ งานบ้านก็ do เหมือนกันนะครับ do พอข้อ 11 นะครับ ไปวิ่งจ็อกกิ้ง ไปวิ่งจ็อกกิ้งก็ใช้ go นะครับ go ส่วนข้อ 12 นะครับ ว่ายน้ำนะครับ ไปว่ายน้ำก็ go อีกเหมือนกันนะครับ go for a swim และข้อ 13 นะครับ ไปทำงานก็ go นะครับ go to work หรือว่า go to school ไปโรงเรียน และข้อ 14 นะครับ ไปดูหนังก็ go ครับ go to the cinema และข้อสุดท้ายนะครับผมอาบน้ำนะครับนะ อาบน้ำนะครับสองคำนี้ใช้ have นะครับนะ have a shower หรือ have a bath เหมือนกันนะครับ have a bath ไม่ใช่ have a bath โอเคครับผมและต่อไป WH question นะครับ ก็คือ how often แปลว่าบ่อยแค่ไหนนะครับ where แปลว่าที่ไหน how แปลว่าอย่างไร when แปลว่าเมื่อไหร่ what time แปลว่าเวลาเท่าไหร่ How often do you go out for a meal นะครับคุณไปออกไปหาสิ่งของรับประทานด้านนอกบ่อยแค่ไหน B ก็เลยตอบว่า once a week อาทิตย์ละครั้ง ตัวอย่างนะครับประโยคถามว่า where do you go shopping นะครับ คุณไปซื้อสินค้า Where do you go shopping อ๋อ นี่แหมมาอยู่ตรงนี้แหมคุณครูก็งงว่าทำไมสีเดียวกัน ต้องเป็นสีเขียวนะครับนะตรงนี้ เลยทำให้คุณครูงงไปพักนะขอไปด้วยWhere do you go shopping นะครับ คุณไปซื้อสินค้าบ่อยแค่ไหนนะครับผม เขาก็เลยตอบว่าwhere ที่ไหนไม่ใช่บ่อยแค่ไหน ขออภัยจริงๆ ใจลอย Where do you go shopping แปลว่าคุณไปซื้อสินค้าที่ไหนครับผม B ก็เลยตอบว่า at the shopping center in the town ก็คือไปซื้อที่ศูนย์การค้าในเมืองนะครับขออภัยจริงๆนะครับนะข้อที่สอง How do you go to school นะครับ คุณไปโรงเรียนอย่างไรนะครับ On foot แปลว่าอะไรครับนักเรียน on foot ไม่ได้แปลว่าบนเท้านะครับนะ on foot เนี่ยแปลว่าเดินไปนะครับนะ on foot และต่อไปนะครับถามว่า when do you go to bed นะครับ คุณเข้านอนเมื่อไหร่นะครับคำตอบก็คือ at night every night every night at night every night เสียงคล้ายกันนะครับ นี่ night no night ก็คือเข้านอน3 ทุ่มทุกคืน จบนะครับไปต่อ Read the example นะครับให้อ่านตัวอย่าง which tense นะครับ which tense หรือว่า tense ก็คือ tense ไหนนั่นเองนะครับ is used ที่ถูกใช้นะครับเป็น passive voice นะ verb to be ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับนะเป็น passive voice แปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าถูกใช้ แต่แปลเป็นไทยแปลว่าใช้เฉยๆก็ได้นะครับ tense ไหนที่นำมาใช้สำหรับสิ่งที่บอกตารางเวลาอย่างแน่นอน ตรงนี้ตอบได้เลยนะครับว่าเป็น present simple นะครับ present simple ภาษาอังกฤษว่าอะไรดี PS ก็ได้นะ present simple เป็นตัวย่อ Future arrangements นะครับ Future arrangement ก็คือเหตุการณ์ที่คาดการไว้ในอนาคตนะครับว่าจะกระทำอันนี้ใช้ในรูปของ present con นะครับ แต่เวลาแปลแปลว่าจะนะครับ present con ตัวย่อน่าจะ PC ก็แล้วกันนะครับนะ present con อันนี้ present sim นะครับ Use the note to act out short exchange นะครับ ให้จดโน้ตนะครับนะบันทึกเพื่อที่จะนำไปแสดงการคุยสนทนานะครับ act out short exchange ก็คือบทสนทนาแลกเปลี่ยนกันแบบสั้น ๆ นะครับ ดังนั้นตัวอย่างก็คือว่านะครับ A บอกว่า What time does the film start ครับ ภาพยนตร์จะเริ่มฉายเวลาเท่าไหร่ B ก็เลยตอบว่า it start at 9 นะครับ start at 9 so we are meeting at 8 ดังนั้นนะครับเราไปเจอกันนะครับ meet แปลว่าเจอกัน เราไปเจอกันสัก2ทุ่มนะครับ เพราะว่าหนังจะฉาย3ทุ่มนะครับ จะได้ไปทัน ไม่ใช่ไปเจอกัน2ทุ่ม50นะครับ อย่างนี้อาจจะไม่ทันเวลาประมาณนั้น พอมาข้อที่2นะครับ What time does the tour start นะครับ บริษัททัวร์จะเริ่มเมื่อไหร่นะครับนะ B เราว่า it start at 6 นะครับ บริษัททัวร์จะเริ่มตั้งแต่6โมงนะครับ so ดังนั้น we are leaving the hotel at 5:15 นะครับ ดังนั้นเราควรที่ออกจากโรงแรมประมาณตี 5:15นะครับนะ เพราะว่ารถจะออกนะครับ รถทัวร์หรือรถไปท่องเที่ยวนะครับ จะออกเดินทาง6โมงนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะครับนะ ตาม schedule ในตาราง แล้วก็อันไหนที่เป็นตารางถือว่าเป็น tense อะไรครับเมื่อกี้เป็น PS นะครับ present simple นะครับ ประธานบวกกริยาช่องหนึ่ง ต่อไปก็ถามว่า what time does your flight depart แปลว่าสายการบินของคุณนะครับ จะออกเที่ยวบินออกบินนะครับนะจะเครื่องบินจะออกกี่โมงนั่นเองนะครับนะคำตอบก็คือ it departs at 8:45 นะครับ ก็คือเครื่องบินจะออกเดินทางนะครับนะคุณครูใช้คำพูดอย่างนี้รายการคงฟังออกนะครับนะ8โมง45นะครับ ดังนั้น so we are leaving for the airport เราต้องไปถึงสนามบินนะครับ สัก6โมงเช้านะครับนะ ต้องไปเผื่อหน่อยนะครับนะอย่างน้อยเป็น1ชั่วโมง นี่ไปเผื่อ2ชั่วโมง45เลยถือว่านะครับนะอาจจะอยู่ไกลก็ได้นะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 8 ไปต่อหน้าที่ 9 ต่อเลยครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.